ต่อไปนะคะทีมที่สามนะคะที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นสีเขียวเขาบอกว่ามาพร้อมความสดใส เราก็เลือกเอาหัวหน้าทีมนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากพี่บอยพิษณุค่ะ
เอาเสียงมาเสียงมา
อ่ะแล้วลูกทีมสีเขียวเชิญนั่งเลยครับลูกทีมเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
ลูกทีมลูกทีม เชิญฮะ ขอเสียงให้ลูกทีมผมด้วย ทีมนี้ท่านอายุน้อยๆมานั่นเลย
ใช่เพราะว่าหัวหน้าทีมปาไปร้อยกว่าแล้ว
ร้อยกว่าขอบคุณชานี้
นั่งเลยครับนั่งเลย
สุดยอดมาก เชิญครับ อิงอิงระวังนะฮะคนนี้ก็อายุเยอะอีกหนึ่งคน
เอาล่ะ
สิ่งที่ผมชอบก็คือ พี่บอยพิษณุของเราครับ
ค่ะ
หัวหน้าทีมเดินออกมาครับยังไม่ทันเชิญให้นั่งครับแกนั่งแล้วครับ
แกรู้แกรู้งานมันเป็นประสบการณ์
อ๋อเขาต้องเชิญกันก่อนเหรอ
เอามามามาก็แบบเฮ้ยก็เห็นแบบนึกว่าแบบจัดแจงลูกน้องก่อนไม่เนี่ยมาถึงก็เอานั่งนั่งแล้วนั่งดูด้วย
นั่งเลยดู
พี่ก็ไม่เคยคิดว่าโจจะมีมารยาทอะไรขนาดนี้
ปกติผมฝากมารยาทไว้ที่ธนาคารครับตรงนี้นะฮะ
เออ
ไม่เอาโอเคเรียบร้อย
เอาเชิญนั่งเชิญนั่งนะครับ อ่านั่งกันให้เรียบร้อยไม่ต้องบูมไม่ต้องบูมเอาละเหลืออีกสีเดียวนะครับสีสุดท้าย
สีนี้เป็นยังไงคะยังไงสีนี้
สีนี้เอ่อต้องบอกว่าเป็นว่าที่แชมป์ของการแข่งขันครั้งนี้จริง
เหรอ คุณยังไม่ได้ลองเลยนะ นี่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 คุณไม่ดูก้างเหรอก้างสีเขียวนี่คุณดูแต่ละคนแต่ละคนคุณคุณดู
คือ อารมณ์จะบอกว่านะครับคือหัวหน้าทีมของผมก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร
ไหนไหนคุณเอามาเลยดีกว่า
คือออทัมของผมเนี่ยแปลว่าฤดูใบไม้ร่วง
ค่ะ
มันก็นึกมาถึงประเทศที่แบบโรแมนติกโรแมนติก อย่างประเทศเกาหลี
เออเดี๋ยวคุณอยู่ทีมคุณอยู่ทีมนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับ
คุณเกาหลีไหนเนี่ย
ผม
ไม่ทราบว่าเกาหลีไหนคะ
เกาหลีเหนือ อยู่ตรงชายแดนเลยพยายามจะปีนข้ามมาเกาหลีใต้เขาทหารเขาดับไปปืนแยงให้กลับไปอยู่ครับ เฮ้ยผมมีชื่อชื่อเกาหลีด้วยทีมทีมผมเนี่ยมีชื่อเกาหลีทุกคน
เฮ้ยคุณไม่ใช่เกาหลี คือเขาเป็นจางกึนซอกของคุณ
อ่าผม โจกินซกครับ
ซอกเล็ก
เป็นซกมกครับถ้าเกิดอาหารตกข้างทางผมก็หยิบกินได้ครับ
โอ้โหสมมมาก
มันจะทุเรศมากเลยนะเอาพูดถึงคนนี้ดีกว่าเป็นใครไปไม่ได้จริงนะฮะถ้าพูดถึงความเป็นเกาหลีอยู่ใน AF นะครับ
นึกออกไหมนึกออกไหม
หัวหน้าทีมของผมคนนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ นัททิวไผ่เงิน
ขอเสียงนักเที่ยวหน่อยค่ะเอาลูกทีมด้วยลูกทีมลูกทีมด้านโน้นด้านโน้นค่ะด้านโน้นด้านโน้น
ไอ้บอสบอสบอสทางนู้นบอสทางนู้น
จะจะขึ้นมาโชว์ตลอด
เออบอสก็ยังเป็นบอสวันนะครับนะครับ
ใช่ครับ
เอาจะนั่งเลยจะนั่งเลยครับ
นะคะเราต้องพาลูกคณะนะคะลูกคณะเข้ามาด้วยนะ
ใช่
โอ้โหแต่ละคน
เกาหลีมากๆโอ้
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
สุดท้ายเกาหลีมากๆนะคะเธอชื่อขิงลืมดอกนะคะ
ชื่อจีนพี่จีน
นะ
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องจำกัดเวลาในการตอบคำถามนิดนึงนะครับหนึ่งคำถามมีเวลาให้ตอบหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับอ้าวตอนนี้เริ่มถามจับเวลาครับ
ถูกต้องค่ะ เอาเอาเลยเหรอคะเอาเริ่มที่ทีมดิฉันก่อนนะคะทีมสีแดงนะคะจะถามนะคะว่าคุณตุ้ยเกียรติกมลล่าทาเนี่ยเป็นทีมสีแดงซึ่งสโลแกนมีว่า
ครับ ได้ครับ
ร้อนแรงซีซาจัดจ้านได้ใจถ้าเกิดง่วงนอนก็กลับบ้านกินนมไป
เฮ้ย นี่จะร้อนแรงไปไหนเนี่ย
มันร้อนมันร้อนเห็นไฟไหมเนี่ยมันร้อน
โอ้ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้ย
เราเรานั่งคุยกับเขาก่อน
ๆก็คิดดู
คือคือเออ
คุณคุณเหลื่อมล้ำคุณใช้ความเป็นพิธีกรพูดยาวเกินไปสีคุณเนี่ย
เฮ้ยเห็นด้วยเห็นด้วย
เออเห็นด้วยคุณไม่ถูกนะคุณราหู
เออ จริงๆอ่ะ
คุณราหูทำนี้ไม่ถูก
มานี่เลยทุกคน
เออ
ไม่ได้เดี๋ยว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 
อยู่ทีมเดียวไปเลย
อ่าคนที่แพ้ก็มักจะอยู่รวมกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าคนที่ชนะจะต้องอยู่แค่ทีมเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ครับที่หนึ่งมีที่เดียวเท่านั้นจริงๆพูดตรงๆนะครับ
ถูกครับ
เฮ้ยอย่างน้อยก็แพ้อย่างสามัคคีอะนะ
อ่า
เอาเราก็ชนะอย่างสามัคคีกว่าจริงไหมเออเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปทะเลาะกันที่บ้านไหม
ตกลงตุ้ยตอบว่าอะไรนะ
ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถามไม่
ตอบไปแล้ว ตอบไปแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้วไง
ไม่แต่ที่จะถามว่าสโลแกนเนี่ยจะบอกว่าในเมื่อสโลแกนคุณเป็นแบบนี้คุณช่วยแนะนำหน่อยสิว่าทีมคุณเนี่ยเหมาะกับสโลแกนนี้ยังไง
ฮะ ผมไม่อยากจะแนะนำขอเป็นแค่แบบตัวแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
ค่ะ มีน้ำแจ่วไหมคะน้ำแจ่ว
ผม มีน้ำแจ่วด้วยจะบ้าอะไรไงครับผมขอเป็นน้ำจิ้มก็พอ
ค่ะแนะนำมา
แท็บครับผมขอแท็บครับฮิปฮอปฮิปฮอปของโลก
นี่ไง
อาเชิญค่ะเชิญคุณแต้มหน่อยค่ะนิดนึงสักนิดนึง
ยืนหน่อยฮะ ยืนหน่อยฮะ
คุณไปจัดการเลยค่ะ
คุณมีของอะไรมาโชว์ครับคุณมีของอะไรมาโชว์
อย่าโชว์ตรงนี้ดีกว่าครับพี่ เอ
ดูไม่มั่น่ใจนะ
อ ผมเกรงว่ามันมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวไม่ประจับ
คุณจะโชว์อะไรทำไมถึงไม่ค่อยดีฮะ
เดี๋ยวไว้ไปดูกันวันนั้น ว่ารู้สึกจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
จริงจริงใจให้คิดจริงใจให้คิด
ขออีกสักคนผมขอคนคนนี้ได้แน่นอนคนนี้ เออเอาดิ
ยังไงยังไงนะยังไงนะยังไง
เอาดิ ขอขอสโลแกนแบบตอนถ่าย วี ที อาร์ เออ
ซีซ่าจัดจ้านได้ใจ
แล้วร้อนแรงหายไปไหนวะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ผ่านไปสามสิบวินาทีแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะให้ฉันก่อน
เอา เอาขอเอาขอแบบดังๆเลย ขอแบบดังๆห้าสี่สามสองร้อนแรง
อะไรอ่ะ
โอ้
เอาขอเสียงปรบมือให้กับทีมซัมเมอร์ด้วยกัน พูดตรงๆว่าตอนนี้เขาร้อนเกินไปจริงๆนะ
คุณอย่าดูถูกเหยียดหยามครับอย่าดูถูกเหยียดหยาม
ไม่ร้อนเกินไปต้องมาดับด้วยทีมต่อไป
อ๋อโอเค
เย็นๆลงมาหน่อย ไม่ไม่อย่าเพิ่งคุยกันสิฮะ
เฮ้ย ปรึกษาอะไรกันเนี่ย
ไม่ไม่เขาปรึกษากันเตรียมตัวกันใหญ่เลย
อ๋อเตรียมเตรียมครับ
เราจะไม่ถามคำ ถามเดิมค่ะไม่ต้องห่วง
ใช่เราไม่ถามคำถามเดิมครับทีมวินเทอร์เนี่ยเขามีสโลแกนว่าเยือกเย็นสุขุมนุ่มลึกแล้วก็
น่าค้นหา
น่าค้นหา
อ่า
ผมจะถามพี่นัทว่า
ทำไมไม่ให้เราพูดเองอ่ะ
เออเราอยากพูดเออ
โจอะไรอ่ะ
ไม่แย่งพูดหมดเลยอ่ะ
คุณก็นิสัยอย่างเงี้ยคุณโจ
คุณแย่งตลอด
อ้าวผ่านผ่านไปผ่านไปสามสิบวินาทีแล้ว
ให้ให้
ให้พี่นัทพูดหน่อยพูดสักนิดนึงว่า
อ่า
ทีม present ทีมตัวเองหน่อยค่ะ
จำนะจำนะจำนะ
เยือกเย็นสุขุมนุ่ม ลึก น่าค้นหา
คุณโจคุณโจคุณเป็นอะไรคุณโจคุณเป็นอะไร
โจโจเป็นอะไร
คุณโจเป็นอะไร
โอ้ฟังเสียงแล้วเสียงมันเย็นมากตะคริวกิน
ได้ยินตัวเคตรงลึกไหมครับ
เออนุ่มลึก
เรื่องเนี้ย
ชอบ
ปกติปกติผมจะใช้ใช้คำว่าได้ยินคอควายตรงตรงลึกไหมเขาบอกว่าได้ยินตัวเคตรงลึก
เออ
เขาจบนอก
มันสื่อต่อได้อย่างอื่น
มันสะกดด้วยกอไก่มาคอควายอะไรกัน
ใช่มันสะกดด้วยกอไก่
เออ
อ่า
เอาเหรอเนี่ย นี่ผมผมผมก็ไปภาษาภาษาอังกฤษกันไปทุกทีเลยอ่ะ
ค่ะเขาคุณ
เขาสรุปว่านี่เขาเขามีดีประมาณนี้
ใช่
มีดีมีดีน่าค้นหาแน่นอนครับ
เขาไม่ดีลองสะกดคำว่าลึก
นี่เขาเขาจะไปไหนครับเนี่ย
อ่ะ
ไปไม่รู้ค่ะ
เอ้าก็จะให้แนะนำลูกลูกทีมใช่ป่ะ
อะไร
เอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว
อ่า
แนะนำบ้างนะ
ได้ได้หนึ่งคนได้หนึ่งคน
เฮ้ย ทางเราไม่มีพิธีกรที่อยู่ฝ่ายนี้เลยเห็นใจกันบ้างสิ
อ่างั้นงั้นให้
ทำไมลำเอียงอย่างนี้
งั้นให้แนะนำหนึ่งคนค่ะหนึ่งคนขอตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดเลยเอาตัวจี๊ดเลยค่ะ
ตัวจี๊ดเหรอครับ เฮ้ย
คนหรือพยาธิวะตัวจี๊ด
เอา เอาอะไร
ไม่ถ้าเกิดเรียกร้องขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมีแถลงข่าว
เอาแจ็คถอดเสื้อดิ
น่าค้นหาน่าค้นหา
อ่าก็ก็
เอางี้เอางี้เมื่อกี้เขาเล่นเด็กใหม่ไปแล้ว
เราเล่นเองไหมบ้างเจมส์ลุกขึ้นครับ
เรียกว่า
ค่ะ
พูด พูดอะไรกับทุกคนหน่อย
เรียกว่า
บอกเขาว่า
ใช้ความสดใช้ความสด
อย่าหยุดอย่าหยุด
อาทิตย์คิดได้ถึงพรุ่งนี้เลย ยาวๆไป
มองมอง
ก็ก็จริงๆแล้วเราสามารถจองบัตรได้ที่วีกิจบุ๊กกิ้งนะครับ
หาเรา
หาบัตรได้ตั้งแต่ห้าร้อยถึงสามพันนะครับเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้
เดี๋ยวก่อน ให้ให้เจมส์พูดอะไรหน่อยให้เจมส์พูด
บอกเขาไปเลยครับว่าเราน่าค้นหายังไงบ้างครับ
ก็ดูจากหน้าตาของทีมเราแล้วนะครับก็น่าค้นหาแน่นอนครับแต่ละคน ครับ
ผมว่าเด็กคนนี้มีอนาคตนะ
ค่ะ
ไว้เคราหน่อยหนึ่งหน้าคล้ายๆเพื่อนผม
คุณพูดถูกพูดถูก
ผมว่าได้ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะมาทีมต่อไปเลยนะคะทีมต่อไปเลย
เอาที่เราไว้โอ้นี่ทีมพี่ชายของผมครับคนนี้
ครับ
สปริงนี่เขามีสโลแกนอะไรยังไงนะ สะอาดเขียวสดลดมลพิษนะฮะ
ใช่เหรอคะใช่เหรอคะคุณ
จะบ้าเหรอ
ไม่รู้เขาชื่ออะไร
นี่เดี๋ยวจะให้ลูกทีมผมดีกว่าเอ้าสโลแกนว่าไงครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสาวเลือกสาวๆมาหนึ่งคน
เอาตัวพยาธิดีกว่าพยาธิของทีมดีกว่าน้องพาด
ไม่ใช่สิ เอาขึ้นมาพี่บ้านพี่บ้านมานั่งมานั่งด้วยกันเลยตรงนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตายตายพระคุณเลย
ร่าเริงสดใส อะไรต่อนะ
ครับพร้อมมากจริง
ซาบซ่านน่ารักอ่ะ ไอ้ฉันชอบฉันชอบ
โจขอนิดนึงเมื่อกี้เขารีบๆพี่มา
อ่า
รีบๆพี่มาเดี๋ยวพี่ไม่มีเสียงกรี๊ดทีมพี่ขอเก๋าเต๋ากูกลูต้าโยนทีมให้
อ่า
พอแล้วเต๋านั่งนั่งพอละเก็บไว้งานเก็บวันงานเก็บไว้วันงาน เก็บไว้วันงานพอนะเออแค่นี้
พูดตรงๆพูดตรงๆ
พูดตรงๆเลยโจ
ประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อน
เออ
ผมก็เคยยืนขึ้นมาเฉยๆแล้วก็มีคนกรี๊ดแบบนี้
แต่แต่แต่ตอนนี้เป็นไงครับ
โอ้ตอนนี้ยืนแล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็เคลี้ยงนู่นเคลี้ยงนี่
อย่า
จุดจุดไฟเผาขนหน้าแข้งตัวเอง
เป็นยังไงเป็นยังไงไม่มีเลย
กรี๊ดเลย ยังไม่
คุณโจคุณโจเขาอะเต๋ากูต้าคุณอะโจกูบ้านะคะ
ผมโจถ่านนะครับพูดตรงๆนะฮะคือเขามาสายขาววิ่งขนาดนี้นะครับเอาก็สรุปว่าทีมนี้ก็มีตัวจี๊ดๆแบบนี้แล้วก็
นะคะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดนะ
จี๊ด
สไตล์น่ารักอ่ะนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามทีมสปริงเป็นไง
น่ารัก
ค่ะ
มาถึงทีมสุดท้ายทีมแชมป์นะครับ
ครับทีมแชมป์
ถ้าคุณถ้าคุณให้เวลานานเรามีปัญหากันนะคะทีมคุณ
เอาละให้เราแป๊บเดียว
ไม่นานไม่นานพูดรวบพูดรวบเลย
โอเคพูดรวมนะ
คุณภาพอยู่แล้ว
ต้องไปหาเลย
เอาครับ
ค่ะ
สโลแกนเดี๋ยวขอกลับไปหาลูกทีมก่อน
อ่ะสโลแกนครับ
สโลแกนเนี่ยเมื่อเช้าเราถ่ายรายการโอโซนิ่งนะครับเรามีน้องคนหนึ่งที่พูดสโลแกนได้อย่างแม่นยำมากนั่นคือน้องบอสอยู่ไหนครับ
อ่า บอสเนี่ยเป็นโฆษกของทีมผม
ใช่ครับเป็นคนที่พูดรู้เรื่องที่สุด
ค่ะเอาไปขอส่ง
เป็นโฆษกเลย
แล้วนะฮะในทีมของเรา
ไหนลองพูดสักนิดนึงค่ะสักนิดสักนิดนึง
สโลแกนครับสักหน่อยฮะ
ครับผมหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้ไปฝึกมาแล้วครับ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อธิบายก่อนด้วยอ่ะ
นี่คือสโลแกน
อธิบายไม่ใช่ว่าอธิบายก่อน
อ๋ออธิบายก่อนโอเค
อธิบาย
อบอุ่น ชิลๆ สบายๆ สไตล์ Autumn
ผมบอกแล้ว
ที่น้องบอสพูดอย่างนี้นะครับผมว่า
ผมบอกแล้ว
ผมใช้เวลาหนึ่งปีในการฝึกคือเราให้ประโยคนี้บอสไปปีหนึ่ง
ใช่
นะครับตอนนี้บอสพูดได้แล้วนะฮะ
พูดได้แล้วเรียบร้อย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบอสอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่แล้ว
เห็นเลยทีมของผมออทัม
อ่า ครับผม
มีพัฒนาการที่ดี
ค่ะ
มากๆครับต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้เห็นเขาบอกว่าหน้าตาดีแบบน่าค้นหา
มากๆนะครับ อ่า
ทีมผมไม่ต้องค้นหาหน้าตาดีฟ้องอยู่แล้วบนหน้าตาอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งขอโทษเขาเชิญรุ่นแปดขึ้นมานะครับของเราซูเปอร์สตาร์คชาติดงานนะครับขอโทษ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ติดงานแพลวติดงานนะครับผมเท่านี้แหละที่เห็นอยู่หัวหน้าทีมว่างงานนะครับจ้างได้ครับผมขอบคุณมาก
เออนะคะเอาเป็นว่าคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะ
นะ
อ่า
กับหัวหน้าทีมทั้งหมดสี่ทีมนะคะแต่ว่าที่จริงเราอยากจะเรียกน้ำย่อยกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับโชว์
เออ อืม อืม อ่าก็คืออาจจะเห็นว่ามันมีบล็อกกันอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่า part ของคอนเสิร์ตอาจจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเราก็มีตัวแทนแต่ละทีม
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือหัวหน้าทีมนั่นเองนะครับมีโชว์พิเศษพิเศษเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่นี่นะครับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยนะครับเอาเดี๋ยวตอนนี้ให้เขา
ถูกต้องค่ะ